สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรตีนจากไข่ขาวกันค่ะ โปรตีนจากไข่ขาวคืออะไรนะคะ โปรตีนจากไข่ขาวก็คือโปรตีนที่สกัดมาจากไข่ขาวล้วนค่ะ ผ่านกระบวนการวิธีการต่างๆนะคะ ที่ยังคงคุณค่าของสารอาหารไว้อย่างครบถ้วนค่ะ ซึ่งโปรตีนจากไข่ขาวเนี่ยจะให้โปรตีนในรูปกรดอะมิโนหลายตัวนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับประโยชน์จากโปรตีนอย่างครบถ้วนค่ะ มาถึงประโยชน์จากโปรตีนไข่ขาวกันนะคะ ประโยชน์จากโปรตีนไข่ขาวนะคะ ก็คือไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ปราศจากน้ำตาลและไขมัน ช่วยในการส่งเสริมระบบประสาทและความทรงจำ ช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อฟื้นฟูร่างกาย และช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะ ค่ะ ดังนั้นโปรตีนจากไข่ขาวนะคะ จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักค่ะ ผู้ที่พักรักษาตัวจากการทำคีโม ฉายแสง การผ่าตัด ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้ป่วยที่ติดเชื้อมาก่อนนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยสูงอายุค่ะ รวมถึงนักกีฬาที่ออกกำลังกายอย่างหนักด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle.